สวัสดีครับผม184วันมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13

ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามโอเคครับผมวันนี้ได้หกสิบสามฟองครับผม โอเคครับเอาไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายครับ